สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ วาไรตี้ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ วันนี้ดิฉันจะชวนพูดคุยถึงเรื่องของพลังงานอย่างหนึ่งที่คนไทยคุ้นเคย นั่นก็คือก๊าซ แอล พี จี ซึ่งนอกจากจะอยู่คู่ครัวเรือน แล้วก็ระบบการขนส่งจำนวนไม่น้อยแล้วนะคะ รถยนต์ส่วนตัวรวมไปถึงแท็กซี่ ก็ยังคงมีผู้ที่ใช้ แอล พี จี เป็นเชื้อเพลิงหลักในรถยนต์อยู่จำนวนไม่น้อยค่ะ เฉพาะแท็กซี่นั้นมีข้อมูลระบุว่ากว่าร้อยละเก้าสิบที่มีการเปลี่ยนไปใช้ เอ็น จี วี กันแล้ว แต่ก็ยังคงมีอยู่ร้อยละสิบนะคะ ที่ใช้ก๊าซ แอล พี จี กันอยู่ วันนี้มาพูดคุยกันค่ะว่าสถานการณ์ราคา แอล พี จี ในปัจจุบันนี้ส่งผลกระทบต่อแท็กซี่อย่างไรหรือไม่ค่ะ และตอนนี้ดิฉันอยู่กับคุณหัสดินเอี่ยมชีรางกูล ซึ่งเป็นที่ปรึกษาของสหกรณ์แท็กซี่สุวรรณภูมิจำกัดนะคะ สวัสดีค่ะคุณหัสดินคะค่ะสหกรณ์นี้อยู่มานานหรือยังคะ
สวัสดีครับ ก็ตอนนี้ <coughs> เราตั้งมาประมาณสิบปีแล้วครับ
สิบปีแล้ว แสดงว่าสิบปีเนี่ยก็ต้องผ่านราคาก๊าซ ราคาพลังงานมาหลายยุคหลายสมัยเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ตั้งแต่น้ำมันสิบแปด
ล่าสุด
บาทนะครับ
ตั้งแต่ตั้งแต่น้ำมันสิบแปดบาท ตอนนี้น้ำมันตอนนี้
ครับ นี้สามสิบกว่าแล้ว
สามสิบสี่สิบใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็เรื่องของก๊าซ แอล พี จี ซึ่งรถแท็กซี่จำนวนไม่น้อยที่ยังคงใช้ก๊าซเป็นพลังงานหลักอยู่
ครับ
ถูกไหมคะ ที่นี่ที่นี่รถใช้ก๊าซเยอะไหมคะ
จริงๆ รถแท็กซี่เนี่ยผมอยากจะเรียกว่าติดก๊าซเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เพราะว่าวิ่งน้ำมันไม่สามารถแล้วครับ
ลดต้นทุนเขา ค่ะ
ครับ เพราะต้นทุนถ้าเป็นน้ำมันเนี่ยก็วิ่งแล้วก็จะขาดทุนนะครับ
ค่ะ ทีนี้มีประเด็นที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็หลายคนก็บอกว่าเกิดผลกระทบหลังจากที่ทางรัฐบาลนั้นปรับขึ้นราคาก๊าซ แอล พี จี
ครับ
คุณหัสดินมองเรื่องนี้ยังไงคะ
ครับ ผมคิดว่าการปรับราคาก๊าซเนี่ยนะครับ ถ้าจะที่มีผลกระทบมากเยอะหน่อยเนี่ยจะเป็นก๊าซ เอ็น จี วี
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าในรถแท็กซี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นก๊าซ เอ็น จี วี เนี่ยน่าจะสักประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
นะครับ แต่ แอล พี จี จริงๆเนี่ยมีรถแท็กซี่ติดอยู่ประมาณแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
ค่ะ
นะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าผลกระทบในเรื่องถ้าพูดถึงเฉพาะตัวแก๊ส แอล พี จี เนี่ยผมคิดว่ามันไม่เยอะมาก
ค่ะ
นะครับ
จริงๆแล้วการใช้ก๊าซมาเป็นพลังงานของรถยนต์ก็ควรส่งเสริมเรื่องของ เอ็น จี วี ให้มันมากขึ้น แต่บางคนก็บอกว่า หนึ่ง แพงล่ะ สอง หาปั๊มยากนะคะ ก็เลยยังคงมี แอล พี จี อยู่ทีนี้พอ
ครับ
แอล พี จี ก็มีประเด็นเรื่องความปลอดภัยไปติดตั้งไม่ได้ไม่ได้มาตรฐาน
ครับ
บางทีเกิดรถมีอุบัติเหตุอะไรต่างๆ แล้วก็พอเป็น แอล พี จี ปุ๊บก็ทุกคนก็นี่ไงนี่ไงก็คือผิดเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
เราจะส่งเสริมหรือรณรงค์ให้คนใช้รถยนต์โดยเฉพาะพี่น้องที่ขับแท็กซี่ยังไงคะ
ครับ ในเรื่องของการใช้แก๊สใช่ไหมครับ คือ คือผมคิดว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยก็คือจะต้อง มันมีทั้งทั้งการคัดเลือกผู้ที่ติดตั้งนะครับที่ได้รับมาตรฐานนะครับอาจจะมีเรื่องมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับแต่ว่าในจริงๆแล้วเนี่ยรถที่ติดแก๊สเนี่ยจะต้องได้รับการตรวจสภาพจากที่ขนส่งก่อนเสมอนะครับเพราะฉะนั้นรถแท็กซี่ทุกคันที่ติดตั้งเนี่ยทางขนส่งก็จะดูจะมีเลขของถังแก๊สอุปกรณ์แก๊สที่ระบุอยู่ในเล่มทะเบียนของรถด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับตรงนั้นก็จะมีนักวิชาการที่ทดสอบนะครับว่าเครื่องยนต์ที่ติดตั้งก๊าซอันนี้เนี่ยมันปลอดภัยหรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งตรงนั้นผมคิดว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พี่น้องประชาชนที่นั่งแท็กซี่เนี่ยก็สบายใจได้ว่ารถแท็กซี่เนี่ยน่าจะมีความปลอดภัยเพราะว่าได้มีการตรวจสอบอยู่แล้วนะครับและทุกๆปีเนี่ยรถก็ต้องกลับเข้าไปเพื่อตรวจสภาพอยู่ด้วยผมคิดว่าควรจะเป็นสิทธิ์ของประชาชนที่จะเลือกให้เหมาะกับกับความต้องการของเขานะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
คือผมไม่คิดว่าจะบอกว่า แอล พี จี เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมกับรถยนต์ผมก็คิดว่าคงจะพูดอย่างนั้นไม่ได้นะผมคิดว่าผู้บริโภคก็คงจะมีทางเลือกว่าเขาคิดว่าอันไหนที่เหมาะกับเขาที่สุด
อืม ค่ะ
นะครับคือในการติดตั้งอุปกรณ์ก๊าซเนี่ยนะครับถ้าเป็น เอ็น จี วี เนี่ยราคามันก็จะสูงกว่า
ค่ะ
นะครับอีกเหตุผลหนึ่งก็คือตัวถังถ้าเป็นเอ็น
ค่ะ
จี วี เนี่ยถังขนาดใหญ่และถังเนี่ยจะทำด้วยโลหะเพราะว่าแรงดันก๊าซเนี่ยมันสูงมาก
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นต้นทุนที่สูงขึ้นนะครับเชื้อเพลิงอย่าง เอ็น จี วี เนี่ยก็จะเผาไหม้ที่อุณหภูมิสูงกว่าเพราะฉะนั้นเครื่องยนต์ก็จะสึกหรอมากกว่า
ค่ะ
นะครับก็แต่ว่าต้นทุนถูกนะครับคนผู้บริโภคก็ต้องไปเลือกว่าเอ๊ะเขายอมจ่ายอุปกรณ์แพงและได้ต้นทุนถูกแต่ว่าค่าสึกหรอเยอะขึ้นเนี่ยเขาคุ้มไหม
ค่ะ ค่ะ
นะครับคนขับแท็กซี่ก็เหมือนกันว่าในการเทียบระหว่าง เอ็น จี วี กับ แอล พี จี เนี่ยอันไหนที่จะเหมาะกับเขามากกว่ากันหรือแม้แต่นอกจากคนอื่นเนี่ยก็คือประชาชนทั่วไป
อืม ค่ะ
นะครับก็มีพลังงานทางเลือกที่เลือกให้เหมาะสมได้ผมคิดว่าจริงๆการเปิดกว้างนี้น่าจะเหมาะสมกว่า
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ที่ผ่านมาที่ แอล พี จี รัฐบาลต้องอุดหนุนเพื่อให้ราคามันอยู่ได้ เป็นเหมือนกับก๊าซที่อยู่คู่ครัวเรือนนะคะ
ครับ
ทั้งปรุงหาอาหารอะไรต่างๆ จนกระทั่งถึงรถยนต์ที่พวกเราใช้กัน และพี่น้องแท็กซี่ด้วยเนี่ยนะคะ แต่ว่าพอตัดสินใจว่าเอาล่ะ ไม่อุดหนุนแล้ว ราคาก็ขยับขึ้น แต่ทีนี้ เอ็น จี วี ซึ่งเป็นก๊าซที่รัฐบาลก็รณรงค์ให้คนหันมาใช้ ก็เลยยังคงอุดหนุนอยู่ถูกไหมคะ
ครับ ครับ
ต่อไปมันจะเกิดอะไรขึ้นคะคุณหัสดินวิเคราะห์ว่าต่อไปมันก็ต้องเลิกอุดหนุนทั้งหมดอะ
ผมก็ ใช่ครับคือคือธุรกิจทุกอย่างครับที่ได้รับการสนับสนุนเนี่ยมันเหมือนกับโปรโมชั่นไม่มีตลอดไป
โปรโมชั่นค่ะ
นะครับพอถึงวันหนึ่งเนี่ยโปรโมชั่นก็คงจะหมดนะครับแล้วราคาเนี่ยก็ต้องสะท้อนของความเป็นจริงของทางด้านต้นทุนนะครับแล้วก็เทียบกับราคาในตลาดโลกนะครับว่าแต่ละอย่างเนี่ยต้นทุนที่เขาขายซื้อขายกันเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการ สนับสนุนของภาครัฐเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ยมันก็จะหมดไป
ค่ะ
ครับทุกเรื่องครับเรื่องข้าวเรื่องอะไรก็เหมือนกันครับเป็นไปไม่ได้ครับที่จะสามารถทำอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ <laughs> ตลอดชีวิต
ใช่ครับ
คนไทยควรจะเรียนรู้แล้วก็ควรจะปรับตัวในเรื่องของราคาพลังงานยังไงคะ
ครับผมก็คิดว่ามันก็เหมือนกับ ต้นทุนเนี่ยนะครับที่มันเปลี่ยนไปนะครับในราคาที่มันสูงขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่าแน่นอนครับจากที่เราเคยใช้อย่างปกติเนี่ยคราวนี้ การราคาที่มันสะท้อนความเป็นจริงเพิ่มขึ้นก็คือแพงขึ้นเนี่ยคนก็ต้องใช้เชื้อเพลิงอย่างประหยัดนะครับ
ชักจะชักจะฉุกใจคิดแล้ว
ใช่ครับ แล้วก็ใช้เชื้อเพลิงอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
อืม
นะครับ จริงๆมันอาจจะมีข้อดีในในบางข้อก็ได้นอกจากว่าเราต้องจ่ายแพงขึ้นนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าต้นทุนเชื้อเพลิงเพิ่มเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วผู้คนเนี่ยหันมาใช้ระบบขนส่งมวลชนเพิ่มขึ้น
ค่ะ
นะครับ แทนที่จะใช้รถส่วนตัวบอกมาใช้แท็กซี่
ค่ะ
นะครับ มาใช้ระบบราง บี ที เอส
ค่ะ
นะครับ มันก็อาจจะช่วยเรื่องปัญหาอื่นๆได้ด้วยนะครับ
อื
ซึ่งจริงๆในข้อเสียมันก็มีข้อดี
ม
เราคงต้องมาดูว่าไอ้สิ่งที่มันกระทบกับเราเนี่ยเราจะปรับตัวกับมันยังไง
ค่ะ มาคุยกับโชเฟอร์แท็กซี่โดยตรงกันเลยนะคะถึงเรื่องผลกระทบที่เกิดขึ้นค่ะพี่พิเชษฐ์ขับแท็กซี่มานานกี่ปีแล้วคะ
ประมาณหกเจ็ดปีแล้วครับผม
ค่ะ หกเจ็ด ปีแล้วตั้งแต่ตั้งแต่ราคา แอล พี จี เท่าไหร่คะ
น่าจะ แปดบาทกว่านะ
น่าจะแปดบาทกว่าตอนนี้เท่าไหร่แล้วคะ
ครับผม ตอนนี้น่าจะสิบสามบาท
ค่ะแล้วเป็นยังไงพอเขาปรับราคา
ครับ
แอล พี จี ขึ้นเรากระทบในแง่ไหนยังไงคะ
ปรับขึ้นนี่คือว่าลำบาก
อืม
ลำบากมากเลย ไม่คุ้มเลยที่ว่าที่ว่าวิ่งเนี่ย
ค่ะไม่คุ้มเลยเหรอคะ
ไม่ไม่ไม่คุ้มเท่าไหร่ครับ
อืมเอาละค่ะเรื่องของราคา แอล พี จี ที่เขาปรับขึ้นเนี่ยพี่อยากจะสะท้อนอะไรในแง่ไหนไหม
ผมอยากให้จะถ้าเขาปรับขึ้นก็อยากจะ แบบขึ้นมิเตอร์สักหน่อยหนึ่งใช่ไหมครับ
อื
อืม
ม ทำไมอะคะ
เพราะว่า ไม่คุ้มครับผม
อืม
ต้องต้องเพิ่มมิเตอร์ไม่งั้น ตาย
อื
เสร็จ
มแล้วมาตรการช่วยเหลือที่เขาบอกว่าเอาละรถที่ติดติด แอล พี จี อยู่เขาก็จะช่วยอุดหนุนส่วนหนึ่งให้ไปเปลี่ยนเป็น เอ็น จี วี ซะจะได้ถูกลงอะไรต่างๆอันนี้พี่ว่ายังไง
คือว่า เอ็น จี วี คือว่ามันความ ไม่ไม่สะดวกครับผมคือว่ามันช้า คือลูกค้าเขาต้องการแบบไว คือว่าเติมแบบเติมน้ำมันเนี่ยต้องรอเป็นชั่วโมงชั่วโมงอะครับ
อืม คือเวลาไปเติม
ช้ามาก
เอ็น จี วี นี่คิวมันยาวใช่ไหม
ใช้เวลานานคิวนานไปลูกค้าหงุดหงิดลูกค้านี่ลูกค้าไม่ต้องการลูกค้าแต่หาแต่ เอ็น จี วี เออ แอล พี จี
อืม
เพราะว่า เอ็น จี วี เนี่ยลูกค้าเครียด
อืม เอานี่ลูกค้าบอกพี่อย่างนี้เหรอ
ลูกค้าเครียดรู้ว่าต้องรอตรงนั้นต้องเสียเวลาเวลาไปธุระอย่างนี้ ต้องใช้เวลาอย่างเงี้ย
อืม ค่ะเพราะว่าอันนี้เป็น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 รถที่ต้องเรียกผ่านศูนย์ถูกไหมคะ
ทำเวลาไม่ได้ ครับผม
อันนี้คือเรียกผ่านศูนย์แล้วจะบอกว่าเออก๊าซหมดรอเติมก่อนนี่ลูกค้าไม่เอาเลย
นั่นแหละไม่เอาเลยครับ
ไม่เอาเลยบอก แอล พี จี ดีกว่า
ครับ
ต่อให้มีเงินสนับสนุนมาส่วนหนึ่งให้ประหยัดเงินเราในการไปเปลี่ยนก็ไม่สนใจ
อืม ครับ
อืม
บางทีไปเติม ก๊าซหมด เสร็จ
ไปเกอร์อีก
ใช้น้ำมัน
อา
หมดเท่าไหร่หมดเป็นพันๆครับ <chuckles>
ค่ะ
ใช้น้ำมันเนี่ย แอล พีจี
ก็
หมดก็เสร็จไอ้ เอ็น จี วี หมดเสร็จเลยถ้า
อา
ถ้า เอ็น จี วี นะ
ค่ะ ก็เลยยังคงพอใจที่จะให้บริการด้วย แอล พี จี อยู่
ครับผม
ค่ะ แต่ว่าพอขึ้นราคาเนี่ย ตอนนี้ก็คือก็ต้องรับสภาพไป
ครับ
แต่ว่าอยากจะให้เพิ่มมิเตอร์
อยากจะให้ช่วยช่วยช่วยมิเตอร์สักหน่อยเออ
อืมค่ะ
พออยู่ได้ครับผมถ้าช่วยมิเตอร์เออ
ค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือข้อมูลความคิดเห็นและเสียงสะท้อนจากอีกหนึ่งอาชีพที่เกี่ยวพันกับราคาพลังงานอย่างก๊าซ แอล พี จี นะคะ และนี่ก็คือ Variety Today by สายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ ก็ไปพูดคุยประเด็นนี้และแนะนำรายการได้ตามช่องทางสังคมออนไลน์ที่ปรากฏอยู่หน้าจอนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สนับสนุนรายการโดยกลุ่มปตท.